มะปรางทวีตถามดาราที่ช่วยเรื่องดับเพลิงไม่ช่วยเรื่องวัคซีนบ้างเหรอ เรียกได้ว่าออกมาตั้งคำถามและฟาดการทำงานของรัฐบาลเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันอยู่เรื่อยๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวมะปรางอลิสาขุนแขวงและยิ่งสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ระบาดหนักอยู่ขณะนี้นางเอกสาวก็ไม่พลาดที่จะออกมาใช้พื้นที่โซเชียลวิพากษ์วิจารณ์อีกเช่นเคย อย่างล่าสุดมะปรางอลิสาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความตั้งคำถามผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า ทำไมการทำงานของรัฐถึงล่าช้าได้ขนาดนี้คุณปล่อยให้คนที่เขามีบ้านนอนรอตรวจแบบนี้เหรอแล้วถ้าเกิดการติดกันระหว่างรอตรวจกว่าผลตรวจจะออกไม่แพร่เชื้อติดกันเป็นวงกว้างแล้วหรือ แฮชแท็ก คนไทยควรมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงการตรวจเท่าๆกันและอีกหนึ่งข้อความที่ว่าได้ข่าวมานะคะโรงพยาบาลเอกชนหลายแห่งไม่รับตรวจและไม่รับรักษาผู้ป่วยโควิดทั่วไปแต่คนที่ วี ไอ พี สามารถรักษาได้คิดว่าตอนนี้ถ้าทุกที่ช่วยกันปูพรมตรวจกระบวนการทุกอย่างควรเร็วกว่านี้ไม่งั้นโรงพยาบาลรัฐก็รับผิดชอบอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็โรงพยาบาลรัฐก็รับผิดชอบไม่ไหวแล้วหมอพยาบาลก็จะแย่เอา แถมก่อนหน้านี้นางเอกสาวก็ยังได้ตั้งคำถามเดือดถึงเพื่อนพ้องร่วมวงการปมวัคซีนโควิดไว้ด้วยว่าดาราที่ออกมาช่วยเรื่องดับเพลิงเขาไม่ออกมาช่วยเรื่องวัคซีนกันหรือคะซึ่งภายในระยะเวลาไม่เท่าไหร่ก็ได้มีการรีทวีตและคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่อทวีตดังกล่าวจำนวนมากก่อนที่ล่าสุดจะพบว่าทวีตที่ตั้งคำถามกับเหล่าเพื่อนพ้องร่วมอาชีพนั้นจะถูกลบออกไป